สวัสดีครับ พบกับคุยตามใจlove by แอดมินจินนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่จะหาสถิติที่น่าสนใจนะ ว่าอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ที่ เคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะ ไม่ว่าเป็นช่วงสั้นๆ หรือช่วงเวลายาวนานแค่ไหนก็ตามนะครับ มีนักเตะคนไหนนะครับ ที่เล่นให้กับทีมชาติมากที่สุดนะ แน่นอนครับว่าจะ ติดในชาร์ตของเราเนี่ยต้องเป็นระดับตำนานในวงการฟุตบอลของแต่ละประเทศเลยนะครับ เพราะว่า ต้องติดระดับ100นัดขึ้นไปเลยนะ ถึงจะเข้ามาติด1ใน10ชาร์ตของเรา นะครับ ก็ข้อมูลนี้ก็อาจจะ ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะว่าจะมีผิดพลาดหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับตัวเลขของนักเตะบางคนนะครับ มันก็ยังไม่นิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับ ก็ยังเล่นฟุตบอลกันอยู่นะครับ ขณะที่ตำนานบางคนนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าจะทายกันถูกไหมหรือว่าคิดว่าคนเหล่านี้จะติดไหมนะครับ เพราะว่าระดับสตีฟ ตอนตันนะครับ เคนนี่ ดาวกิส เดิร์ก เคาหรือซามิฮูเปียเนี่ย100นัดนิดๆเนี่ย ก็ยังไม่ดีพอที่จะติด 10 อันดับ นักเตะในชาร์ตนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าทั้ง 10 คนเป็นใครบ้างนะครับ ลองนึกภาพกันก่อนดูนะ ว่าจะมี 10 คนนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะไปไล่อันดับกันเลยครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นอันดับ 9 ร่วมนะครับ คนแรกของเราก็คือยอนอาเน่และลิเซ่นะครับ อดีตแบ็กซ้ายตีนระเบิดของลิเวอร์พูลนะครับ ชุด คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2005 นะ เอฟเอคัพปี 2006 นะครับ ก็ลงเล่นให้ทีมชาตินอร์เวย์ไปทั้งหมด 110 นัดนะครับ และทำไป 16 ประตูด้วยกันนะครับ ลิเซ่นี่เล่นให้กับทีมชาติตั้งแต่ปี 2000 นะครับ แล้วก็ประกาศเลิกเล่นทีมชาติปี 2013 นะครับ ปัจจุบันนี้เป็น sport director ของทีม บีเกียกาล่านะครับ ทีมในมอลตานะ ก็ เป็นนอร์เวย์นะครับ แต่ว่าไปเป็นทำงานอยู่ที่มอลตาในเวลานี้นะครับ นอร์เวย์นี่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากนักในระดับนานาชาตินะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น ชาติเล็กๆนะครับในยุโรปนะครับ ไม่งั้นนี้สถิติของลิเซ่น่าจะเยอะกว่านี้นะ เพราะว่าติดทีมชาติในช่วงที่เล่นฟุตบอลเนี่ย โดยเฉพาะอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย ติดสม่ำเสมอติดตลอดนะครับ แล้วก็ในทีมชาติเนี่ยเขาไม่ได้เล่น แบ็กซ้ายอย่างเดียวนะ เขายังเล่นเป็น เหมือนกับลิเวอร์พูลครับ ก็เล่นเป็นปีกซ้ายนะ บางทีก็เล่นเป็นกองกลางด้วยนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่านักเตะเก่งๆในระดับสโมสรที่เล่นแบ็กหลายคนเนี่ย พอถึงทีมชาตินี่ต้องไปเป็นแกนหลักหรือยืนตรงกลางนะครับ เพราะเป็นนักเตะที่จะช่วยทีมได้มากกว่านะครับ เวลาเล่นตรงนั้นนะครับ สังเกตมากับหลายๆคนแล้วครับ ที่เป็นอันดับ 9 ร่วม เพราะว่าตัวเลขเท่ากันกับอีกคนนะครับ ระหว่าง ยอนอาเน่ลิเซ่กับ เฟร์นันโด ตอเรสนะ นักเตะทีมชาติสเปนนะครับ ที่เคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะ ตอนนี้ก็เลิกเล่นทีมชาติไปแล้วนะครับ ก็ลงเล่นทั้งหมด 110 นัดนะครับ และทำไป 38 ประตูนะ จริงๆต้องบอกว่าเลิกเล่น ฟุตบอลไปแล้วด้วยนะครับ ก็ได้แชมป์ฟุตบอลโลก 1 สมัยด้วยนะ ได้แชมป์ฟุตบอลยูโร 2 สมัยนะครับสำหรับสเปนยุครุ่งเรืองครับ ก็ตอเรสถือว่ามีสถิติสูงไม่น้อยนะ ผมก็ไม่คิดว่าจะเล่นทีมชาติ เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ เขาเป็นคนที่เล่นทีมชาติตั้งแต่อายุน้อยๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วยทีมชาติมาตั้งแต่รุ่นเล็กๆนะทำให้ นักเตะที่เล่นให้กับทีมชาติรุ่นเล็กนะครับ จะมีโอกาสเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ค่อนข้างเร็วนะครับ ตอเรสนี่อยู่ในทีมชาติชุดใหญ่มาตั้งแต่ปี 2003 เลยนะ แล้วก็อยู่ในชุดที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ติดทีมชาติยาวนานนะครับ ติดมาจนถึง Confederation ครับ และลงเล่นถึงปี 2014 นะครับ ก็ 10 กว่าปีครับ คนต่อมานะครับ อันดับ 8 ของเราและตัวเลขเนี่ยไม่นิ่งนะ เพราะว่ายังเล่นให้ทีมชาติอยู่นะครับ ก็คือหลุยส์ ซัวเรสนะครับ กองหน้า ทีมชาติอุรุกวัยนะครับ ลงเล่นไปแล้ว 113 นัดนะครับ ทำไป 59 ประตู ก็ถือว่าเป็น ตำนานทีมชาติเลยนะครับ ก็เคยได้แชมป์โกปาอเมริกาที่อาร์เจนตินาในปี 2011 นะครับ ก็มีสิทธิ์แซง สถิติ ถัดๆไปค่อนข้างสูงนะครับ ซัวเรสนี่มีเรื่องเล่าว่า เคยจะถูกเรียกติดทีมชาติชุดเล็ก มาก่อนนะครับ ตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 2007 ชุด U20 นะ แต่สโมสรไม่ปล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า กำลังเป็นช่วงเวลาสำคัญของสโมสรนะครับ แล้วก็แน่นอนมีชื่อเสียง มาตั้งแต่ฟุตบอลโลก 2010 ก็ลงเล่นตั้งแต่รอบคัดเลือกนะครับ คือลงเล่นให้เด็กทีมชาติชุดใหญ่จริงๆเกมแรกของซัวเรสนี่ตั้งแต่ปี 2007 เลยครับ ก็ลงเล่นมาถึงทุกวันนี้เลยนะ ก็ 10 กว่าปีแล้ว แล้วก็มีประเด็นมีต้องบอกว่ามีปัญหามีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับสำหรับซัวเรสนะครับ โดยเฉพาะ ตอน ฟุตบอลโลกนะครับปี 2010 นะที่เขาใช้มือเซฟบอลนะครับ และช่วยให้อุรุกวัย กลับมาเอาชนะในการดวลจุดโทษ และผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในรายการนั้นไปได้นะครับซัวเรสนี่ต้องถือว่า ถ้าเลิกเล่นไปนี่ มีเรื่องราวให้พูดถึงมากมายนะ จริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันก็มีเรื่องราวให้พูดถึงมากมายอยู่แล้วนะครับ แม้แต่อนาคตของเขาในเวลานี้นะ ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับกองหน้ารายนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นอันดับ 6 ร่วมนะครับ เพราะว่าอันดับ 6 มี 2 คนด้วยกันนะครับ ก็เป็น เริ่มจากขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ สตีเวนเจอราร์ดนะครับ ก็ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษไป 114 นัดนะครับ ทำไป 21 ประตูนะ ลงเล่นระหว่างปี 2000 ถึง 2014 นะครับ ก็ 14 ปีด้วยกันนะครับ ไม่ต้องมากความนะ จริงๆ ถ้านับเป็นปี ตัวเลขใน 2000 ถึง 2014 นี่ต้องบอกว่า 15 ปีด้วยกันนะ แต่ว่าทีมชาติอังกฤษอ่ะ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็เจอราร์ดนี่ก็เคยเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษ มาแล้วนะครับ ก็เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษมาตลอดนะในช่วงเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูลมี เลิกเล่นช่วงปลายนิดเดียวนะครับ แต่ที่น่าสนใจคืออันดับ6ร่วมนะครับมาเป็นแพ็คคู่นะครับแล้วก็เล่นด้วยกันนะสนิทกันนะเป็นคู่ขาในแดนกลางที่ยอดเยี่ยมนะครับในช่วงเวลาที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับก็คือ ทางด้านของ ซาบี้อลอนโซนะครับที่ลงเล่นให้กับทีมชาติไป114นัดเช่นกันนะครับ ก็ทำไป16ประตูนะครับลงเล่นตั้งแต่ปี 2003 ถึงปี 2014 นะครับ10 กว่าปีเหมือนกันนะครับแต่ช่วงเวลาสั้นกว่า เจอราร์ดนะ ก็มีปัญหาการบาดเจ็บน้อยนะถ้าเทียบกับเจอราร์ดในช่วงเวลาเดียวกันนะครับที่บางครั้งก็เจอราร์ดก็จะมีหลุดทีมชาตินิดๆนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือสเปนนะครับ ไปถึงแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2010 นะครับและได้แชมป์ยูโรปี 2008 และ 2012 แล้วก็อลอนโซเนี่ยเป็นแกนหลักด้วยนะทำให้ลงเล่น ค่อนข้างเยอะนะครับโดยรวมคือ ลงเล่นต่อเนื่องกว่าทางด้านของเจอราร์ดในช่วงเวลาเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ย ก็สมกับเป็นคู่หู กันเลยนะครับก็มาหยุดที่114นัดพอดีครับ ต่อไปเป็นอันดับ4นะครับ เป็นนักเตะที่อยู่กับลิเวอร์พูลเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าก็ ดีกรีทีมชาติเนี่ยถือว่าเยอะมากครับสำหรับโคโลตูเล่นะครับ นักเตะที่เกือบจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับ3สโมสรนะ ตอนอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เกือบไปนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นได้แชมป์กับทางด้านของอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ลงเล่นให้กับทีมชาติ ไอวอรี่โคสต์นะครับ120นัดแล้วก็ทำไป7ประตูนะ โคเล่ ตู เล่นะครับที่ติดทีมชาติ120นัดทำไป7ประตูเนี่ย ก็ติดทีมชาติมายาวนานนะครับเพราะว่า มีชื่อเสียงกับอาร์เซนอลนะครับ ตั้งแต่อายุน้อยๆนะก็เล่นทีมชาติมาตั้งแต่ เกมกับลวันด้าในปี 2000 นะครับแล้วก็ลงเล่นยาวจนประกาศเลิกเล่นในปี 2015 นะครับ ประตูของเขาที่น่าสนใจนะครับก็เป็นการยิงจุดโทษนะครับ เอาชนะกาหน้าในนัดชิงชนะเลิศนะครับ9ประตูต่อ8นะครับเป็นนัดส่งท้ายเป็นนัดชิงแชมป์แล้วก็เป็นนัดสุดท้ายใน ทีมชาติของเขาถือว่าอำลาทีมชาติไปอย่างมีสไตล์ทีเดียวนะครับสำหรับตูเล่ จากอันดับ5นะครับก็ไปที่อันดับ4นะฮะไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้พูดผิดว่าเป็นอันดับ5หรือเปล่านะครับสำหรับตูเล่นะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับต่อไปก็เป็น อันดับ3นะครับต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นอันดับ3ร่วมนะครับ สำหรับจารี ลิตมาเน่นนะครับตำนานทีมชาติฟินแลนด์นะครับ ก็ยิ่งเป็นตำนานยิ่งกว่าสามีฮูเปียเองนะครับเพราะเล่นทีมชาติตั้งแต่ปี 1989 จนถึงปี 2010 นะครับรวมแล้วถึง 137 นัดนะครับและทำไป 32 ประตูด้วยกันนะครับก็ มักจะแย่งช่วงหนึ่งนะครับจะแย่งตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยม ของประเทศฟินแลนด์สลับกับฮูเปียนะครับ แต่ว่าเขาขึ้นมาก่อนนะ ก็เป็นเจ้าของสถิติทำประตูให้ทีมชาติมากที่สุดตลอดกาล นะครับแล้วก็ เป็นนักเตะที่เล่นทีมชาติมากที่สุดนะครับลงเล่นให้กับทีมถึง 21 ปีด้วยกันนะโอ้2 ทศวรรษทีเดียวนะครับประเดิมสนามตั้งแต่เกมกับ ทรินิแดดแอนด์โทเบโกนะครับในปี 1989 นะครับ และเล่นให้ทีมชาติจนถึงปี 2010 เลยนะครับแล้วก็ยัง มีสถิติทำประตูด้วยอายุมากที่สุดให้ทีมชาติด้วยนะครับ ใน เกมยูโรรอบคัดเลือกนะครับโดยเป็นคนยิงจุดโทษในเกมชนะซานมาริโน8-0 นะครับแล้วก็เป็นเกมสุดท้ายในทีมชาติของเขาด้วยนะครับ ก็เล่นให้ทีมชาติมาตลอดนะครับเป็นคนไม่ปฏิเสธ การเล่นให้ทีมชาติเลยแล้วก็ฟินแลนด์เนี่ย อาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากนะไม่งั้นตัวเลขเนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ช่วงที่มีชื่อเสียงที่สุดของลิตมาเน่นก็น่าจะเป็นช่วงที่อยู่อาแจ็กนะครับที่ได้แชมป์ยุโรปนะครับแล้วก็บาร์เซโลนาแล้วก็ตามมาด้วยการอยู่กับลิเวอร์พูลในปีที่ ได้ทริปเปิลแชมป์นะครับฟุตบอลถ้วยนะทั้งยูฟ่าคัพนะครับ เอฟเอคัพแล้วก็ลีกคัพนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ชอบเหมือนกันนะเพราะว่า ลีลาการเล่นเนี่ยน่าดูนะครับผมก็ชอบนะครับ อีกคนก็เป็นตำนาน ในวงการฟุตบอลอีกคนหนึ่งนะครับก็คือริโกแบซงนะครับอยู่กับลิเวอร์พูล ปี 1999 ถึง 2000 เท่านั้นนะแต่ติดทีมชาตินี่ไป ทั้งหมด 137 นัดเท่ากับลิตมาเน่นนะครับแล้วก็ทำไปทั้งหมด 5 ประตูด้วยกันนะ เป็นนักเตะที่ผ่านฟุตบอลโลก 4 สมัยนะครับคือ 1994 98 2002 แล้วก็ 2010 นะ ถ้า 2006 แคเมรูนได้ไปนี่ก็น่าจะติดอีกคนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นให้ทีมชาติยาวนานอีกคนหนึ่งนะ ติดทีมชาติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคเมรูนนะครับก็เนี่ยครับ 1993 ถึง 2010 นี้ต้องบอกว่า เกือบ 2 ทศวรรษทีเดียวนะครับสำหรับกองหลังรายนี้นะก็มีสถิติ ถ้าฟุตบอลโลกมาทีไรเขาก็จะเป็นเจ้าของสถิติโดนใบแดงอีกสถิติหนึ่งนะ ก็โดนไล่ออกตั้งแต่อายุ 17 นะครับ ในเป็นคนครองสถิติ โดนไล่ออกตั้งแต่อายุน้อยที่สุดนะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนเล่นที่ทีมชาติโดยรวมเนี่ยถือว่า แน่นอนนะครับ กว่าตอนอยู่ลิเวอร์พูลนะตอนอยู่ลิเวอร์พูลนี่ถือว่ามีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลนานนักนะครับ และอันดับ2นะครับเป็นตำนานของทีมชาติไอร์แลนด์นะครับอย่างล็อบบี้คีนนะ ลงเล่นในทีมชาติมากถึงโอ้โห ตัวเลขนี้146 นัดนะครับและทำไป68ประตูด้วยกันนะครับติดตั้งแต่ปี 1998 จนถึงปี 2016 นะ เป็นเพื่อนร่วมทีมของสตีเวนเจอราร์ด2ครั้งด้วยกันนะครับคือตอนอยู่ลิเวอร์พูลกับตอนอยู่ LA Galaxy นะ เรียกว่าอยู่ใน Golden Generation หรือยุคทองของวงการฟุตบอลไอริช ช่วงปลายทศวรรษ 1990 นะครับที่โอ้โหมีตัวเก่งขึ้นมาหลายคนนะครับแล้วก็ได้เล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆหลายรายการด้วยกันนะครับ ทำให้สถิติในทีมชาตินี้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับการลงเล่นให้กับทีมยักษ์เขียวนะครับ และอันดับหนึ่งของเรานะครับ เป็นนักเตะที่อยู่กับลิเวอร์พูล ในปี 2007 ถึงปี 2010 นะครับจะทายกันได้หรือเปล่านะก็คือทางด้านของฮาเวียร์ มาสเชราโน่นะครับติดทีมชาติมากกว่าล็อบบี้คีน1นัดนะครับคือเล่นให้กับอาร์เจนตินาระหว่างปี 2003 ถึง 2018 นะครับก็ทำไป 3 ประตูนะ เคยได้รองแชมป์โลกนะครับในปี 2014 นะในฟุตบอลโลกนะครับ แล้วก็โคปาอเมริกาได้รองแชมป์4สมัยด้วยกันนะครับ แต่ว่า ได้เหรียญโอลิมปิก เหรียญทองเลยนะ2ครั้งด้วยกันคือในปี 2004 ที่เอเธนแล้วก็ปี 2008 ที่ปักกิ่งนะครับโอ้โหเล่นในทีมชาติแบบ แทบทุกชุดเลยนะครับ แล้วก็เคยเป็นกัปตันทีมชาติด้วยนะในยุคของดิโก้มาราโดน่านะครับก็เล่นทีมชาติเกมสุดท้ายปี 2018 ด้วยกันนะครับ นี่คือ เจ้าของสถิตินักเตะที่เคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็ติดทีมชาติมากที่สุดนะครับในเวลานี้นะ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับทั้ง10คนนะครับก็มีมัสเค คีน นะครับลิทมาเน่นนะครับทรงนะครับแล้วก็ตำนานอย่างสตีเวนเจอร์ราร์ด คู่หูอย่างชาบีอลอนโซนะครับ ก็มีคนที่ตัวเลขน่าจะขยับต่อไปอย่างซัวเรสนะครับแล้วก็ที่เลิกไปแล้วอย่างลิเซ่ตอเลสและตูเล่ครับนี่คือ list ทั้งหมดนะครับอาจจะพูดมาซ้ำนี่อาจจะไม่ได้เรียงนะครับ ก็วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ จริงๆนี่ก็มีเกร็ดแถมนิดหน่อยนะ นักเตะลิเวอร์พูลตอนนี้เล่นทีมชาติเป็นทั้งหมด 320 คนนะครับจาก 53 ประเทศนะครับอาจจะมีบางคนนะครับที่เล่นให้กับ 2 ชาตินะครับอย่างกอร์ดอนฮอดสันนะครับเล่นให้แอฟริกาใต้และทีมชาติอังกฤษต้องบอกว่าสมัยก่อนยังไม่มีกฎ ห้ามเล่นทีมชาติหรือว่าเปลี่ยนชาติทีมชาตินะจริงๆทุกวันนี้ก็เหมือน กฎก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะบางคนไม่ติดทีมชาติเป็น10ปีอาจจะเปลี่ยน ทีมชาติเล่นได้นะครับหรือว่า ในยุคชุดปัจจุบันก็มีเลียมมิลล่านะครับติดทีมชาติแคนาดาแต่ว่ายังไม่เคยเล่นให้กับทีมชาติลิเวอร์พูลชุดใหญ่เลยนะครับ เอาครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ